เห็นด้วยหรือไม่เอกชนเสนอหากยกเลิกเงินดิจิทัล ต้องเยียวยาคนที่ลงทะเบียนถ้าให้เป็นเงินสดจะดีมาก สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเงินเยียวยานะครับ หากท่านชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ กระแสเรียกร้องแจกเงินสดก็มีมาอย่างต่อเนื่อง หลายท่านหรือเรียกได้ว่าประชาชนทั้งประเทศ ก็อยากจะให้รัฐบาลแจกเงินสดแทนเงินดิจิทัลกันนะครับ เพราะว่าประชาชนจะได้เอาเงินไปใช้จ่ายตามความจำเป็นของแต่ละคน ซึ่งหลายท่านก็บอกกันว่าเงินดิจิทัลท่านไม่อยากได้เท่าเงินสด เพราะของบางอย่างก็ซื้อไม่ได้จำกัดพื้นที่อีกด้วย เช่นเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องของทางเอกชน เสนอไปยังรัฐบาลถ้าหากยกเลิกเงินดิจิทัลต้องเยียวยาประชาชนที่ลงทะเบียน แต่ถ้าให้เป็นเงินสดจะดีมาก เอกชนระบุหากรัฐบาลยกเลิกโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต ต้องเยียวยาจิตใจประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว นายเกรียงไกรเธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวถึงกระแสข่าว ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญลงมติถอดถอน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ปมแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาว่า โครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะถูกทบทวนและอาจจะไม่เดินหน้าต่อนั้น จากกระแสดังกล่าวต้องยอมรับว่า ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สามารถทำได้ แต่ต้องสื่อสารและทำความเข้าใจกับกลุ่มประชาชนที่ลงทะเบียนแล้ว ถ้ากรณีที่มีข่าวว่าเมื่อเปลี่ยนจากนายเศรษฐามาเป็นท่านอื่น และแม้จะเป็นพรรคเพื่อไทยก็มีโอกาสที่จะไม่ทำต่อเพราะยังมีความสุ่มเสี่ยงต่อกฎหมาย นายเกรียงไกรยังกล่าวต่ออีกว่า หากรัฐบาลจะไม่เดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ก็จะต้องเยียวยาจิตใจประชาชนที่ลงทะเบียนไปแล้ว ซึ่งในช่วงการปรับตำแหน่งถือเป็นจังหวะที่คนพอรับได้และก็ทำได้ แต่ก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของความรู้สึก และความคาดหวังของคนที่รอรับเงินหลายสิบล้านคน ที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้ว และจะต้องมีคำอธิบายที่ดีนายเกรียงไกรกล่าวนะครับ ก็เป็นการเสนอจากทางเอกชนนะครับว่า หากรัฐบาลยกเลิกโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ต้องเยียวยาประชาชนที่ลงทะเบียนแล้ว แต่จะให้ดีแจกเป็นเงินสดไปเลยนะครับ อาจจะให้คนละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท และจะได้ใจประชาชนอีกด้วย สุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ